แต่เขาผิดมีข้อแม้นะ อะไรนะคะ อ๋อร้องช่วยกัน ก็คือเดี๋ยวช่วยร้องเดี๋ยวช่วยร้องนะคะแต่แม่ร้องถูกแน่นะ เดี๋ยวช่วยกันเปิดเนื้อเลยนะคะ
เดี๋ยวบอกนะอีกเพลงหนึ่งนะขอนะคุณลำไยพี่น้อง FC ชาวเหนือขอผ่านช่องแอดย่า
มาค่ะ เพื่อพ่อแม่ชาวพิษณุโลกนะคะหนูไม่รู้นะคะ
บอกขอเพลงลำไยนะคะ ลูกค้านะคะขออีก
นิดหนึ่งนะคะน่าจะท่อนสูง
เพลงหนึ่ง
อะไร
ลูกค้าขอเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ
ตาดวงโอ้วันนี้
โอ้ยไม่ทันละคุณลำไยใครนะ
ทั้งงานเลยนะ
FC บอกขอคุณลำไยนะ
ให้ฟังเอาไหมคะ เอา คือ หนูมีเรื่องจะเล่าตอนหนูนั่งอยู่บนรถตู้อะค่ะขากลับใช่ไหมคะป้าแจบอกว่าวันนี้ดวงตาดวงใจอะไม่ค่อยสนุกนะเดี๋ยวป้าร้องให้ฟัง
ให้ป้าแจงร้องให้ป้าแจงร้องลูก
ป้าแจงเหรอ
ไม่ป้าแจงก็ย่านีค่ะหนูย่านีย่านี เอาย่าร้องเอาย่าร้องให้ย่าร้องเพลงค่ะ ย่ามา
ขึ้นมาเร็วเรียนเชิญค่ะคุณย่า
อ้าว งานนี้พิเศษนะคะย่านีมาแล้ว
ดังกว่าตอนหนูขึ้นมาอีก
คุณย่า
จะให้ร้อง อันนี้โชว์ขึ้นมาโชว์ตัวเฉยๆพอลองพูดทักทายหน่อยจ้ะ
ขอบคุณย่ามากนะคะย่า
สวัสดีค่ะ
ย่า คุณย่าร้องร้องร้อง
ก็เขินนะคะนี่เวทีแรกนะคะไม่เคยขึ้นมาพูดอะไรอย่างนี้นะคะ พ่อแม่จ๋าหนูขออนุญาตอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องเรียนหนังสือวันจันทร์นะคะหนูก็ต้องนอนไปในรถนะคะ หนูก็ดีใจนะคะที่หนูได้มา หนูขอบคุณพ่อตีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คุณแม่บุญยืนนะคะที่ให้หนูได้มาวันนี้นะคะให้หนูได้มาพบกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะชาวพิษณุโลกที่น่ารักทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ขา เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะเด็กร้องเพลงเปิดหมวกคนนี้สัญญานะคะว่าจะมีกำลังใจ ในการต่อสู้ชีวิตในการเรียนหนังสือ และขอมอบกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศด้วยบทเพลงสุดท้ายเพลงนี้ค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดแฟลชนิดนึง วันนี้เราจะทำทะเลดาวที่พิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะว่าครั้งหนึ่งที่พิษณุโลกนะคะ วันที่โชคชะ
เปิดตรงไหนนะคะอยากหานะคะ
เราขอบคุณข้างหลัง วันที่
เปิดตรงไหนไม่รู้นะคะ
เคียงข้างกัน
อย่าหาเปิดดาวนะคะ
จะจม คลานวันนั้นจึงสลาย
เปิดไม่เป็น <laughs> นะคะ
คำว่าเราจริง
โทรศัพท์นนนะคะแอปเลตเปิดตรงไหนนะคะ
ๆ
นั่นแหละเปิดไฟก็เปิด ใช่ไหมคะ
ไม่เคย
อ๋อไฟฉายนะคะ
ยังกอด